กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักบนโลกโซเชียลมีเดีย กรณีภาพพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ชู2นิ้วขณะตกแต่งศพจ่าสิบตรีนิมิตดีวงศ์ผู้บังคับหมู่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดนราธิวาสซึ่งเป็น1ใน3รายที่เสียชีวิตจากเหตุระเบิดในพื้นที่วันที่ 29 ตุลาคม วันนี้โรงพยาบาลนราธิวาสเปิดแถลงข่าวโดยพาพยาบาลทั้ง3คนทั้งบุคคลในภาพและเจ้าของโทรศัพท์มือถือออกมาชี้แจง นางสาวพัทเลาะรอดอมาแซะพยาบาลวิชาชีพที่ปรากฏอยู่ในภาพมุมซ้ายยอมรับว่าไม่มีเจตนาที่จะลบหลู่ศพโดยอ้างว่าเป็นการแสดงออกถึงความดีใจที่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ชันสูตรตกแต่งศพจึงถ่ายภาพบรรยากาศการทำงานเก็บไว้
ว่าดิฉันได้รับมอบหมายว่าให้ไปชันสูตรศพแล้วก็ช่วยเย็บตกแต่งศพ ความรู้สึกแรกดิฉันมีความรู้สึกว่าภูมิใจมากๆเลยนะคะแล้วก็ยินดีมากเพราะว่าถือว่า ผู้สูญเสียทั้ง3ท่านถือว่าเป็นฮีโร่ในดวงใจ หนูยินดีที่ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็เข้าไปในตรงนั้น ไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นที่ว่าจะไปถ่ายหรือว่าเยาะเย้ยศพอย่างที่เห็นตามโซเชียลมีเดียทั้งหลายนะคะ
ขณะที่นางสาวโนซีราดอเราะพยาบาลชู2นิ้วมุมขวาของภาพปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นผู้โพสต์ภาพลงโซเชียลมีเดียและยืนยันไม่มีเจตนาดูหมิ่นศพส่วนนางสาวโนริซาเจาะแลพยาบาลเจ้าของโทรศัพท์มือถือและเป็นคนที่ถ่ายภาพยืนยันเจตนาไปในทางทิศเดียวกันกรณีนี้นายฉัตรชัย ศรีนามวงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนราธิวาสจึงตั้งคณะกรรมการสอบสวนการกระทำผิดและลงโทษทางวินัยกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
คณะทำงานที่ปฏิบัติหน้าที่ในวันนั้นนะครับ ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจเต็มใจและมุ่งมั่นอย่างเต็มที่นะครับ เพื่อที่จะให้ ผู้เสียชีวิตทุกท่านเนี่ยอยู่ในสภาพดีที่สุดนะครับ เราใช้เวลา ทำงานเนี่ยประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ทั้ง 3 ศพ นะครับ อันที่ 4 โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ เราจะตั้งคณะกรรมการสอบสวน การกระทำผิดและลงโทษทางวินัยกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน
ทั้งนี้คำนิยามของวิชาชีพพยาบาลมีคำนิยามจรรยาบรรณวิชาชีพพยาบาลระบุไว้ 6 ข้อ โดยการกระทำของพยาบาลกลุ่มนี้เข้าข่ายขัดหลักจรรยาบรรณในข้อที่ 1 คือประกอบวิชาชีพด้วยความมีสติตระหนักในคุณค่าและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ และข้อ 4 พึงเก็บรักษาเรื่องส่วนตัวของผู้รับบริการไว้เป็นความลับเว้นแต่ด้วยความยินยอมของผู้นั้นหรือเมื่อต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ทีมข่าวเดลินิวส์ทีวีรายงาน